แล้วในชีวิตจริงล่ะถ้าอยู่เกรนไปบอกชอบพี่ออโต้
ก็
เป็นเรื่องของอนาคตมันลองได้เหรอ
อนาคต ได้
ลองได้
แล้วซีนไหนช็อตไหนที่ถ่ายเป็นซีน peak ใช่ซีนที่ต้องจูบกันหรือเปล่า แต่ซีนจูบเขาบอกกันว่ามี take ผู้กำกับสั่ง cut แล้วเราสองคนไม่ยอมหยุดด้วยนี่
ไม่จริงทุกคนไม่จริง
อ่ะเดี๋ยวเรามีหลักฐานให้ดูเนี่ย
อย่ามาทำให้รู้สึกถ้าหากเธอไม่ได้รู้ ใน 3 2 1มีใจมาบอกฉัน
สวัสดีครับ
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 รู้ไหมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาทำอะไรกัน
นี่ไงมานั่งกินขนม
ไม่ มาอัดคลิปเล่นๆหรือ
วัน
เล่นเหรอ
เปล่า
นี้เราจะมาพูดถึง MV ไหนๆก็ 100,000 ล้านวิวแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไง
โดนหลอกหรือเปล่าวันนี้
เฮ้ย
บ้าง
รู้สึกไงดี
รู้สึก
ตื่นเต้น
ดีใจ ดีใจตื่นเต้นใช่ดีใจ
ใช่ทั้งสองอย่างเลยเพราะว่ายังไงอ่ะ ตอนแรก
เราคุยกันตอนแรกกับน้องคือผมคือบอกกับน้องตลอดว่าความจริงเนี่ย คน sub เราแบบตอนนั้นอ่ะตอนที่ปล่อยเพลงอ่ะยังไม่ถึง100เลยครับทุกคน
ค่อนข้างจะนิดเดียว ใช่
ซึ่งเราคุยกับน้องว่าความจริงอ่ะถึงหมื่นแล้วก็ดีใจ
ดีใจแล้วแล้วคือ
ดีใจแล้ว
หมื่นสองหมื่นคือโล่งอกแล้วว่า
มันโล่งอกว่าเฮ้ยมันยังมีคนฟังเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบเป็นเพลงแรกของค่ายไงทางพี่เอ๋เขาก็บอกว่าจะเป็นให้มันเป็นออร์แกนิกที่สุดเราจะไม่ยิง
เออ
ad เราจะไม่แบบใช่โฆษณาเลย
ไม่ยิงไม่โฆษณาไม่อะไรสักอย่างเลย
แล้วมันถึงแสนอ่ะมันแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออ ในเวลากี่วัน8 วันเท่านั้นครับผม
8 วัน ทุกคนเยี่ยมมากขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ก่อนจะมาพูดกันต่อต้องบอกก่อนว่าวันนี้ท้ายคลิปเรามี react ที่ถ่ายไว้กับเพื่อนๆของนักแสดง
อ่า
What With Vibe The Series ตอนได้ดู MV นี้มาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามท้ายคลิปกันนะคะ
วิดไว้วิดไว้กันแบบสุด
กลับมาที่เราสองคนกันบ้างเริ่มจากทั้งสองคนรู้จักกันได้ยังไงออโต้เริ่มก่อน
ๆ ผมรู้จักกับน้องตอนแรก
ตอนไหนพูดดิ
อ๋อมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้เรียนเต้นแล้วก็เรียน acting ด้วยกัน
อ๋อนานนานมากเลยนะ
ใช่นานละใช่เรารู้จักกันมานานแล้วครับไม่ได้เพิ่งมารู้จักกัน
ต้องค่ายโฆษณา
เกณฑ์ล่ะตอนเจอพี่ออโต้รู้สึกยังไงครั้งแรกมองผู้ชายคนนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่คนนี้เขาดูแบบนิ่งๆจังนิ่งๆขรึมๆไม่พูดกับใครไม่ค่อยพูดกับใครเกณฑ์ก็เลยแบบลองเดินเข้าไปพูดคุยกับพี่เขาซิเกณฑ์ถามทีพี่เขาก็ตอบมาทีนึงแบบเหมือนกับถามคำตอบคำเนี้ยเกณฑ์ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะพี่คนนี้เขาแบบ
ทำไมมันทำไม
หรือว่ามันไม่อยากจะคุยกับเราแล้วว่าเราแบบเป็นตัวประหลาดอย่างนี้หรือเปล่า
มันทำไม
แล้วพี่ออโต้ล่ะครั้งแรกที่เจอเกณฑ์รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเวียนหัว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ด้วยความที่น้องมันเป็นคนที่แบบยุกยิกยุกยิกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าเจ้าหนูจำไม่
เออเหมือนอะไร สนุกจำใหม่
ใช่แบบชอบถามคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนั่นก็ถามนี่ก็ถามพี่ครับพี่ครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> อยากรู้อะไรไปหมดนี่หรอ
ใช่ใช่อยากรู้ไปหมดแต่ว่าเขาเรียกว่าโดยรวมน้องเขาก็เป็นคนน่ารักครับรู้สึกว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดี
อืม อันนี้อยากใส่ดี
ใช่มันก็แบบมันก็ดีแล้วที่เป็นคนแบบนี้ไม่งั้นก็คงไม่ได้คุยกันใช่
แล้วไปเริ่มสนิทกันตอนไหน
สนิทกันน่าจะเป็นช่วงตอนที่เราได้ออกรายการปะด้วยกันใช่ผมกับน้องได้มีโอกาสได้ไปออกรายการด้วยกัน
ตอนไหน อ๋อเออเออ ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยได้คุยกันมากขึ้นเหมือนแบบศึกษากันมากขึ้นซึ่งพอคุยมาปุ๊บเรากลายเป็นคนเหนือเหมือนกัน
แล้วสนิทกันเวอร์
สนิทกัน
<laughs> จอยกันเวอร์
คือจอยกันรู้ปุ๊บเป็นคนเหนือคือจอยเลย
จอยเลยเพราะว่า
ปั้นเมืองเลยอู้เมืองกันสุดๆใช่
บ้านเมืองเลยก็อู้กันตลอดตั้งแต่ตอนห้าน
และเกณฑ์หลับไปสนิทกับพี่ออโต้ตอนไหน
คล้ายๆกันแหละผมคิดว่า
ยังไง เพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเราเคยสนิทกันมาก่อนตอนที่เราไปร่วมรายการด้วยกันใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็คือห่างหายกันไปสักพักนึง
ใช่ใช่ใช่ พักหนึ่งพักหนึ่ง
แล้วเราก็ได้มาร่วมงานมาแบบมาอยู่ในค่าย WELL THAiLAND ด้วยกันใช่แล้วก็ในค่ายของเราเนี่ยก็ได้มีโปรเจกต์ขึ้นมาอีกก็คือ Born to Be Wild The Series เราก็ได้แบบได้เจอกันบ่อยขึ้น
เดียวกันใช่ ใช่บอลบีวาย ใช่แล้วใช่
และคิดว่าอะไรทำให้เราทั้งสองคนสนิทกันมากขึ้นคะ
คิดว่ามันเป็นภาษาภาษาภาษาเออคนเหนือใช่
ภาษาบ้านเฮาภาษาภาษา
<laughs> ไม่คนพอรู้ว่าเป็นคนเหนือเหมือนกันอ่ะเรายิ่งแบบเรายิ่งพูดเหนือกันบ่อย
ใช่ พูดเหนือกันแบบสับๆไปเลย
ใช่คนอื่นคือไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรเรา
ไหนลองพูดภาษาเหนือให้ฟังหน่อยสักคนละประโยคสองประโยค
เฮ้ยนี่มันน่ากินเนาะ
เออก็น่ากิน
หันแล้วใครอยากกินเลยอ่ะกินได้ก็กินได้ก็
นะอาหารละขยากิน ลาบไปเลยไก่อะ
มาถึงเรื่อง MV บ้างเป็นยังไงมายังไงถึงได้ร้องเพลงคู่กัน
เพลงติดที่เราเป็นเพื่อนกันต้องบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่อยู่ในซีรีส์ครับตอนแรกอันดับแรกครับเป็นเพลงที่อยู่ในซีรีส์ซึ่งผมต้องร้องแต่ว่าด้วยการที่มันปรับเปลี่ยนแผนต่างๆสุดท้ายต้องหยิบเอามาใช้ก่อนซึ่งถ้าจะให้ผมร้องกับคอมแบทซึ่งในเรื่องเราค่อนข้างที่จะแบบรักกัน
ยังไง เราเป็นเพื่อนกัน อ้าวเดี๋ยวยังไงเนี่ยในเรื่องนี้รักกันเหรอ
<laughs> เอาไปติดตามดีกว่าเราพูดคุยถึงเรื่องเพลงดีกว่าติดตามนะครับผมกับคอมแบทเป็นยังไงติดตามกันในซีรีส์แล้วกัน
อ๋อ
แล้วเพลงนี้เหมือนหรือตรงกับชีวิตจริงของเราสองคนไหม
มันก็ต้องมีบ้างครับในชีวิตที่เราเติบโตมามันก็ต้องมีความหวั่นไหวกับคนใกล้ชิดบ้างซึ่งถ้าถามตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์ที่แบบมีเพื่อนมาแอบชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ชอบแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรที่คุณจะมาชอบเราแต่ว่าขอเป็นเพื่อนกันดีกว่าว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพมันยาวนานกว่า
อืม
แล้วเคยแอบชอบเพื่อนไหม
อืม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเหรอเอ้ยแต่เกณฑ์เคยนะ
เออ
ตอนนั้นเกณฑ์เคยไม่ใช่
ประจำหรือเปล่า
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
ก็เกณฑ์ตอนนั้นก็ย้อนไปเมื่อ3 ปีที่แล้วก็เกณฑ์ก็แอบชอบเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยแหละคือแบบแอบชอบมานานแล้วแอบชอบมากๆเลยแต่ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกว่าเราชอบเขาเพราะว่าเราอยากจะเก็บความรู้สึก
อืม นะฮะ อือฮึ เราไม่สู้อ่ะ
ไม่ใช่เราอยากจะเก็บความเป็นมิตรภาพกับเพื่อนเนี่ยแบบไม่อยากเสียเพื่อนอ่ะ
อืมอืม อ่ะฮะ
มีคนเคยบอกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบบอกชอบคนคนหนึ่งไป
แล้วเขาไม่ชอบเราใช่ไหม
เออมันจะเฟลมันจะไม่กล้าสู้หน้ากันเนี่ยก็เลยแบบขอเก็บไว้เป็นความในใจดีกว่า
อ่า
แล้วในชีวิตจริงล่ะถ้าอยู่เกณฑ์ไปบอกชอบพี่ออโต้หรือว่าพี่ออโต้ไปบอกชอบเกณฑ์
เออรู้สึกไงรู้สึกไง
แบบใน
มันน่าจะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้เหรอแปลกปะ
ได้ แปลกๆไหมเราเป็นพี่น้องกัน
เออพี่ว่ามันน่าจะแปลกๆเพราะว่าด้วยความที่ผมกับน้องค่อนข้างที่จะสนิทกันมากๆแล้วเราก็คุยกันเกือบทุกเรื่องอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งเรารักกันเองมันน่าจะแปลกปะ
มากๆเลย ที่ลึกตุงดัง
เออน่าจะแปลกปะ
แปลกๆแต่ยังไงก็ตามมันก็
เนาะ เป็นเรื่องของอนาคตใช่
อนาคตเผื่อจะ
หรือต้องลอง อ๋อ
ต้องลองเหรอมันลองได้เหรอ
ได้
ลองได้
หยอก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 ใจเย็นก่อน
ตอนถ่าย MV บ้างทั้งสองคนรู้สึกไงบ้าง
ตอนถ่าย MV ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับทุกคนต้องบอกกันว่ามันเร็วมากๆเพราะว่าเราแบบปุบปับไปอัดเสียงปุบปับก็คือต้องถ่ายเลยซึ่งเราได้ dialogue ได้บทมา2วันเนาะที่เราใช่เป็นมีแค่ 2 วันในการมาดูบทกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากแต่ก็นะทุกอย่างก็ออกมาดีเพราะว่าได้ทีมงานแล้วก็ทุกคนมาช่วยกัน
2 วันในการมาดูบท แล้วก็ใน MV ของเราที่ทุกคนดูเนี่ยต่อให้มันเป็นแค่ 2-3 นาทีอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้ง่ายเลยนะเพราะมันต้องใช้เวลานานมากๆแสดงอ่ะมากกว่า10 เทคแน่นอนแล้วก็รวมๆแล้วก็คืออาจจะเต็มวันเลยก็ว่าได้ใช้เวลานานมาก
ใช่
โชคดีเนาะที่มีผู้กำกับดี
เอ
โชคดี
อโชคดีที่มีผู้กำกับดี
แล้วซีนไหนช็อตไหนที่ถ่ายเป็น10 take ใช่ซีนที่ต้องจูบกันหรือเปล่า เฮ้ย
ใช่ปะแต่เราก็จูบกันมากมากกว่า20เลยปะ
ใช่แล้ว มันก็ มากกว่า20แต่มันก็นานอยู่นะฉากจูบตอนนั้นน่ะ
นานนานใช่ค่อนข้างที่จะนานแต่ว่า
ชั่วโมงหนึ่งได้
ใช่ใช่เป็น
ถึงชั่วโมง
ทำไม
ชั่วโมง เพราะว่าด้วยความที่ไม่คือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่ามันเป็นจูบธรรมดาครับจูบในซีนในเพลงครับมันไม่ใช่จูบกันที่แบบมันคนรักกันแล้วจูบกันมันเป็นการจูบที่ซ่อนเงื่อนมี point มันมี
มองตากัน นิดหน่อย
point ในการจูบนั้นซึ่งทางผู้กำกับแล้วก็เพลงเองเขาก็ต้องการให้มันตรงตามโจทย์ก็เลยต้องมีการหลาย
หลายอย่าง
take หน่อย
และเกณฑ์เรารู้สึกยังไงตอนจูบพี่ออโต้
ตัวละครนั้นค่อนข้างจะรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะเข้าไปจูบเนี่ยเรามีใจให้เขาหรือเปล่าจูบแล้วเรารู้สึกยังไง
เหมือนแบบ feel แบบพิสูจน์ใช่ไหมพิสูจน์ใช่
ใช่พิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยเราจะชอบเขาหรือเปล่าจริงๆ
สุดท้ายก็
ไม่ได้ชอบ
เสียใจ
ใช่มันก็
แต่เห็นใน MV เกณฑ์กระชากพี่ออโต้ไปจูบเลยนะ
ใช่ไงเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเราชอบจริงหรือเปล่าก็เลยแบบ
อืม รุน รุนแรงมาก
ลองจูบดูว่าเราชอบหรือเปล่า
แล้วเป็นจูบแรกของกันและกันเลยไหม
โอเค จูบแรกเลยครับจูบแรกเลยเขาขโมยจูบผมไปทุกคนช่วยด้วย
จูบแรกสิ
ใช่หรือเปล่า
จะให้ไปจูบกันตอนไหนอะ
เอ้ยเอาไม่ก็เผื่อแบบเคยเวิร์กช็อปเคยเรียนการแสดงต้องจูบกัน
อ๋อเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปก็มีแบบเป็น feel แบบเขาเรียกสื่ออารมณ์ทางสายตา
เสือลงทางสายตาการกอดกัน
แล้วก็แบบมีกอดการจับมืออะไรอย่างนี้มากกว่าครับแบบถ้าเป็นจูจูก็น่าจะเป็นตอนนั้นครั้งแรกเลย first kiss
อ่ะแล้วนอกจากซีนจูบแล้วมีซีนไหนอีกไหมที่แบบคิดว่ายาก
เอาผมก่อนก็ได้เอาออโต้ก่อนออโต้ก็คิดว่าเป็นซีนที่ต้องสื่ออารมณ์น้อยใจที่มีซีนที่มีโดมซึ่งเป็นซีนที่แบบเหมือนเราน้อยใจแต่เราก็บอกเขาไม่ได้ว่าเราน้อยใจเหมือนเราต้องเก็บเอาไว้แต่เราก็แบบอยากจะแบบอึดอัดอ่ะมันเป็นความอึดอัดที่แบบว่าเราต้องส่งไปทางสายตาให้ดูแบบน่าสงสารแบบเขาจะง้อเราไหมหรือว่าเขาจะ
อืมครับ อ๋อ
น้อยใจ
รู้สึกน้อยใจ
น้อยใจ
ใช่ครับเพราะความชีวิตจริงเป็นคนไม่ค่อยขี้น้อยใจเท่าไหร่ก็เลยแบบ
อ๋อ
สื่อยากนิดนึง
เกณฑ์ล่ะคิดว่าซีนไหนที่คิดว่ายาก
ซีนตอนที่นอนอยู่บนเตียงด้วยกันที่ออโต้จำได้ไหมตอนที่เราหันหัวไป
หันหลัง
หันหลังชนกัน
จำได้จำได้
ใช่ตอนนั้นอะเกณฑ์ก็ feel แกล้งหลับพี่ออโต้ก็เข้าแบบมากอด
อือฮึ
แต่ในช่วงเวลาที่เข้ามากอดเนี่ยทุกอย่างมันสับสนไปหมดว่าเฮ้ยเราในใจเราคิดอะไรเราสับสนว่าเราจะยอมให้เขากอดหรือเปล่าหรือว่าเราจะลุกหนีไปเองดี
อือฮึอือฮึ มันมีหลายความคิดในหัวใช่ปะ
ใช่ครับผม
แต่ซีนจูบเขาบอกกันว่ามี take ผู้กำกับสั่ง cut แล้วเราสองคนไม่ยอมหยุดด้วยนี่
ไม่จริงทุกคนไม่จริง
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงถ้าสั่งคัดแล้วก็ถ้าเราดีเราก็ต้อง
อ๋อโอเค
ปล่อยออกจากกันสิใครจะ continue มาเรื่อยๆ
เออไหนมีหลักฐานหรือเปล่า
ไม่มีหลักฐาน
จะต้องเปิดจะต้องเอาหลักฐานมาเปิดให้ดูกัน
อย่าพูดแบบนี้นะครับ
ใช่
ผมกับน้องฟ้องได้คุณผมฟ้องคุณได้นะ
ฟ้องนะครับ
เดี๋ยวเรามีหลักฐานให้ดูกัน
ก็งัดออกมาเลย
งั้นออกมาเลย
งัดออกมาเลย
อยากเห็น
เดี๋ยวเรา insert ให้ดูกันนะคะ
ผมอาจจะ
อย่ามาทำให้รู้สึกถ้าหากเธอไม่ได้รู้สึกเพราะว่าฉันอาจพลาคิดเกินกว่าเพื่อนกันเพราะในบางครั้งฉันต้องคุมเอาไว้ความในใจที่เธอไม่เคยรู้หากว่าฉันนั้นคิดถูกก็คงต้องลองต้องพิสูจน์ให้เธอนั้นได้รู้ถึงความจริงใจของฉัน
ไม่ ไม่คือถ้าเป็นซีนเนี้ยคือผมต้องบอกว่าโอ้ยทำไมดีหน้าร้อนเลยคือบอกว่ามันเป็นเฮ้ยมันเป็นการเหมือนหูดับอ่ะ
หูดับตับไหมกะ
ใช่บางทีเราก็แบบเหมือนพอเราอยู่ในเพลงแล้วต้องบอกกันว่าตอน
ทั้งอยู่ในเพลงทั้งอยู่ในซีนทั้งอยู่ในอารมณ์
ใช่แล้วต้องบอกว่าตอนถ่ายอ่ะทางผู้กำกับเขาเปิดเพลงบิวเราด้วย
นะบิวสุดเลยร้องไห้ได้ร้องไห้
ซึ่งเพลงอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบเราทำให้เราอินแล้วเราอ่ะไม่ได้ยินเสียงผมก็เลยแบบลองอาจจะแบบลองสิ่งใหม่ๆ
เออ
จากที่แบบจูบแบบเดิมไปสัก10 ครั้งแล้วเนี่ยผมก็ลองเปลี่ยนลองเพิ่ม
ลองเปลี่ยนเผื่อผู้กำกับอาจจะชอบซีนนี้
ใช่ใช่ใช่เป็นแบบเป็นทางเลือกให้ทางผู้กำกับ
เราชอบเองหรือเปล่า
ไม่ครับถ้าชอบเองน่าจะมากกว่านั้นเอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เรียกว่าเป็นการเพิ่มตัวเลือกให้ทางผู้กำกับมากกว่าใช่ครับไม่ใช่แบบเราจะมาแบบเอ้ยไม่ได้เนาะ
เพิ่มตัวเลือก อืม
งานทั้งนั้นแหละที่ทำอ่ะใช่งานทั้งนั้นแหละ
เป็นเพราะงานทั้งนั้น
สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรแฟนๆหรือพูดอะไรกับคนดูหน่อย
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณคนที่ฟังแล้วก็คนที่ชอบในตัว MV ของเราทั้งตัวผมแล้วก็น้องทีมงานทุกคนคือแบบตั้งใจมากๆให้ผลงานมันออกมาดีแล้วพอได้ผลตอบรับมาอย่างวันนี้คือมัน100,000แล้วคือแค่นี้เอาจริงผมกับน้องก็ดีใจทุกคนดีใจมากๆแต่ว่าถ้ามันจะมากขึ้น
ก็ดี
เป็น 2 3 4 5เดี๋ยวถึงล้านอะไรเงี้ยโอ้ผมก็คงแบบ happy แล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์จากทาง
มีเซอร์ไพรส์ไหม
WELL THAiLAND ก็ได้
โอ้
เกณฑ์ละอยากฝาก
ใช่เกณฑ์ก็อยากขอบคุณพี่เอพี่แนนพี่บีครูโบแล้วก็ครูหญิงนะครับแล้วก็ทางของพี่แบงค์ผู้กำกับแล้วก็ทางทีมงาน production ทุกคน
ทุกๆคน
ช่างภาพช่างกล้องช่างแต่งหน้าช่างไฟทุกๆคนเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ออโต้ที่ว่าทำให้ผลงาน MV วันนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาดีจนถึงวันนี้
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยที่คอยแบบ
support เรา
support ปั่นยอดวิวต่างๆนานาช่วยกันอย่างนี้อ่ะเกณฑ์ก็อยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้เป็นแบบนี้เป็นนานๆอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆ
ใช่
สุดท้ายแล้วมีคนฝากถามสรุปเกณฑ์เลือกพี่ออโต้หรือว่าพี่โดม
ในวีก็รู้แล้วนะครับเขาเลือกใคร
ไม่ใช่งั้นเราไปดูในซีรีส์ดีกว่า จะได้รู้ความจริงไปเลย
ว่า
บอกไม่ได้
โอเคบอกไม่ได้สุดท้ายคือไม่เลือกทั้งคู่เอ้ย
เลือกดีมันต้องเลือกทั้งสองคนเลย
งั้นวันนี้ลากันเท่านี้กันดีกว่าเราจะไปทิ้งท้ายกันด้วย react ให้เพื่อนๆดู MV ของเราทั้งสองคนฝากทุกคนไปติดตามกันเลยค่ะ
ไปดูเลยครับบ๊ายบายสิครับ
บ๊ายบาย
ไปเรียกว่ารักที่ซับซ้อนเกินบรรยายคือการหลงรักคนที่ไกล แอบรักเพื่อนสนิท จะหยุดคิดก็ไม่ได้ยิ่งใกล้เธอเท่าไรเขินจนแทบตาย ช่วยไม่ได้ เธอ ใจของฉันมันก็วนกระวายเธอมันทำเหมือนคนมีแฟนแต่มันทิ้งให้ฉันคิดเองใน3 2 1 Hey
ขาใหญ่มาก
ที่กำลังจะทำแบบมันไม่ดีถ้าเธอมีใจมาบอกฉันที It's me I don't be ไม่รู้สึกถ้าหากเธอไม่ได้รู้สึกเพราะว่าฉันอาจเผลอคิดเกินกว่าเพื่อนกันเพราะในบางครั้งฉันต้องคุมเอาไว้ความในใจที่เธอไม่เคยรู้หากว่าฉันคิด
เดินต่อเดินต่อ
ไม่ต้องพิสูจน์
เปียก
ให้เธอนั้นได้รู้ถึงความจริงใจของฉัน
เออ
แต่ถึงอย่างนั้นฉันควรทำอย่างไร
ร้องอะไรอ่ะ
ถ้าหัวใจต้องการจะบอก
เออนั่งกินข้าวหรอ
เพื่อนกัน
เหงา มาดูดิ เออ แบบ นั่งหมดแล้วนั่งทำไมหรอ ทำไม นั่งทำไมหรอ
หงอยมาก
ทำอะไร
ไม่เป็นได้แค่ตัวสำรองใจนะ
อุ้ย
ไม่เคยความรัก
ไม่ชอบคนทำอ่ะ
เดี๋ยวเราไปให้ท่าเขา
ที่ ไม่เคยจะเห็น ฉันคงทำตัวอย่าง
ว่า ทำไปแล้วไม่
ไอเราก็เล่นด้วยอะเขาอะโอ้โห
นี้ แอบรักเพื่อนสนิท
อยู่แล้ว
จะหยุดคิดก็ไม่ได้ ยิ่งใกล้เธอเท่าไรเขินจนแทบต
เฮ้ย
ด่าเลย
าย
เหวี่ยงแล้วเหวี่ยงแล้ว
ช่วยไม่ได้เธอนั้นน่ารักเกินไปจนใจของฉันมันก็วนกระวายเธอมันทำเหมือนคนมีแฟนแต่มันทิ้งให้ฉันคิดเองใน3 2 1 Hey ที่กำลังจะทำแบบมันไม่ดีเธอมีใจมาบอกฉันที It's me I don't be ไม่
เป็น roommate กัน roommate
รู้สึกถ้าหากเธอไม่ได้รู้สึกเพราะว่าฉันอาจเผลอคิดเกินกว่าเพื่อนกัน เพราะในบางครั้งฉันต้องคุมเอาไว้ความในใจที่เธอไม่เคยรู้หากว่าฉันคิดถูกก็
เล่นตัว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 
ต้องพิสูจน์ให้เธอนั้นได้รู้ถึงความจริงใจ
หนวดมันโดนคอไงมันลุกเลย
ของฉันแต่ถึงอย่างนั้นฉันควรทำอย่างไรถ้าหัวใจต้องการจะบอกว่าติดที่เราเป็นเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรนะ
เขาเอาผมไปจูบอ่ะคนเนี้ย จูบปุ๊บแล้วทิ้งเลยคือ
ก็เงี้ยนะ เขาไม่รัก
เราอ่ะตัวต้นเรื่อง
เรียบร้อย
หลักฐานมันชัด
แล้วหลักฐานอันนี้คืออะไร
จับกันเหรอ
ยังงงนะงงนะ
แล้วยังไงเนี่ยจบยังไงเนี่ย
จบไงครับ
ยังรู้สึกอยู่หรือเปล่า
เขาตกลงเลือกใคร
เลือกใคร
เลือกใครต้องถามเขา
ต้องถามเกสรุป
เลือกใครสรุป
เลือกใครคุณเหมือนจะเป็นขุนแผนทั้งคู่ด้วยไม่ใช่ขุนฮัง
ไม่เลือกด้วย
เลือกใครเลือกใคร
เรามาเล่นกับความรู้สึกเราทำไม
ความรู้สึกไม่ใช่ของเล่น
ใช่ โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด สำรองหนึ่งสำรองสอง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
สำรองอะเนาะ
ใช่
เอ๊
หลับไปแล้ว
ขอบคุณสำหรับ 100,000 วิวครับ